สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมมีข่าวดีมาบอกนะ เส้นตัดใหม่ตรงประเวศบางปะอินนะเปิดใช้บริการเลยนะ เริ่มเปิดตั้งแต่วันที่ 26 เดือน 2 ปี 66 วันนี้แหละวันอาทิตย์ เริ่มเปิดวันนี้เป็นต้นไป แต่วันนี้รถน้อยคล่องตัวนะเพราะเป็นวันอาทิตย์ แต่พรุ่งนี้รถหนาแน่นแน่นอนครับรถบางตามาก รถมาเข้าบริการไม่กี่คันเลยฮะ ผมขอเชิญชวนประชาสัมพันธ์ ท่านผู้ที่ขับรถนะ ทางเปิดใหม่ประเวศบางปะอินเปิดใช้บริการเลยนะ ให้มาใช้ได้เลย ส่วนข้างหลังผมนี่จะเป็น เลียบมอเตอร์เวย์มาจากราม2นะราม2เลียบมอเตอร์เวย์กาญจนา วิ่งตรงมาชิดขวาวนขวา เลียบบางปะอินได้เลยฮะ ไม่ต้องเลี้ยวซ้ายไปกลับไม่ต้องเลี้ยวซ้ายไปกลับรถตรงประเวศนะไม่ต้องไปแล้วสบายสบาย ชิดขวาเลย เห็นบรรยากาศเป็นยังไงรถน้อยมากเลยครับ วันแรกที่เปิดรถน้อยมากเลย การจราจรดีมากครับ เดี๋ยวผมพาไปชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะ โอเคครับพร้อมแล้วไปเลยครับ ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมมาจากราม2หรือเลียบทางด่วนกาญจนา ไอ้บนขวาเลยนะบนขวาเป็นวงเวียน วนขวาเลยวันนี้รถน้อยมากครับ แทบจะไม่มีรถใช้เลยเวลาเปิดได้ใช้ไม่มีรถใช้หรอกมา วนขวาเลยครับ ก็วนขวา นี่วนขวาไปอย่างนี้เลย เหมือนวงเวียนวนขวาก็ หักขึ้นตรงไป ออก กาญจนาเลี้ยวซ้ายสบายสบาย นะครับลองมาใช้คันหนึ่งแล้ว รถใช้แทบจะนับคันได้ฮะ พรุ่งนี้อย่าลืมนะมาใช้บริการหน่อยครับ เขาสร้างถนนใหม่แล้วถนน งบประมาณไม่รู้กี่ล้าน แล้วก็มาใช้บริการกันหน่อยนะ รถน้อยมากเลยสบายสบายชิวๆเนี่ย ต่อไปนี้นะ สี่แยกประเวศไม่มีรถติดแล้วครับ ไม่ต้องไปแย่งกันเบียดกันแล้ว อย่าลืมบอกประชาสัมพันธ์นะครับท่านผู้ชมครับ ช่วยกันประชาสัมพันธ์นะครับ หันไปมองทางรถประเวศนะสี่แยกประเวศนะ ไม่ว่าจะขึ้นสะพานหรือลงข้างล่าง วิ่งสบายสบายแล้วไปกลับรถสบายสบาย ถ้าใครเข้ามาทันก็ตรงไปกลับรถตรงสี่แยกประเวศได้นะ กลับรถใต้สะพานแล้ววนขึ้นสะพาน บางปะอินไปเลย ทางด่วนบางปะอินไป นะวิ่งสบายสบายรถ เปิดให้บริการเลยนะครับ เชิญนะครับเชิญนี้ครับ ต่อไปนี้ไม่ต้องกลัวแล้วสี่แยกประเวศรถไม่ติด ไม่ต้องไปแย่งกันเบียดเสียดกันขึ้นกลับรถใต้สะพาน บางวันก็ทะเลาะกันบ้างโซเฟอร์ บางคนก็ใจร้อน แย่งกันเบียดแย่งกันกลับรถ เดี๋ยวนะครับถ้ารถมาจากลาดกระบังนะ ผ่านสี่แยก มาสด้ามาผ่านไฟแดงมาชิดซ้ายเลย ชิดซ้ายนะครับวนซ้าย ขึ้นบางปะอินเลยครับ นี่มาจากลาดกระบังวนซ้ายเลย มันต้องวิ่งมาถึงสี่แยกประเวศนะ วนซ้ายขึ้นบางปะอินเลยครับ นี่แหละครับคือการแก้ปัญหาการจราจรที่ดีที่สุด มันน่าจะทำอย่างนี้มาตั้งนานแล้วครับ สี่แยกประเวศติดมาเป็นไม่รู้กี่ปีแล้ว น่าจะทำตั้งนานแล้ว ตามความคิดของผมนะ สุดยอดเลยครับ ฝั่งนี้นะฝั่งลาดกระบังเนาะ วิ่งมาจากลาดกระบังเลยไฟแดงมาสด้ามาชิดซ้ายวนซ้าย ขึ้นบางปะอินเลยครับนี่ถ่ายให้ดู อย่าลืมบอกต่อกันไปนะครับ ชิดซ้ายวนซ้าย มีป้ายบอกทางชัดเจนครับ อันนี้มาจากลาดกระบังนะผ่านสี่แยกไฟแดงมา เลี้ยวซ้าย ขึ้นบางปะอินเลยครับมีป้ายบอกทางอยู่ ป้ายบอกทางบางปะอิน บางปะอินชิดซ้าย อันนี้จำกัดความสูงมีเหล็กกั้นอยู่สูงไม่เกิน4 เมตร 50นะครับ ถ้าสูงมากกว่านี้จะเข้า มีป้ายบอกทางชัดเจนครับ มีป้ายบอกทางชัดเจนไม่ว่าจะเป็นระวังขวาระวังรถทางขวา รถจะมาจากลาดกระบังเลี้ยวซ้ายมาก็ระวังรถทางขวาเนาะ ระวังรถจะมาจากทางขวาด้วย รถจะมาจากกาญจนา รามสอง สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย อันนี้มันเป็นความคิดของใครครับ ผมหวังว่าคงไม่ใช่คนความคิดของพลเอกประยุทธ์นะ <laughs> เจ้าเล่นเจ้าเล่น เดี๋ยวแกยุบสภาแล้วเดี๋ยวแกยุบสภาแล้วเจ้าเล่น ไปว่าเดี๋ยวพูดถึงการเมืองทีนี้ ตามสองขึ้นเลยครับ มาจากรามสองวนขวา หายดูได้หลายครั้งจะได้จำได้ วนขวาวนขวาวนขวา เบี่ยงตรงไปสุด ก็บังคับเลี้ยวซ้ายขึ้นบางปะอินครับ ออกโน่นละสระบุรี ต่างจังหวัด โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ที่นี่ครับ มาบอกกล่าวประชาสัมพันธ์กัน ในเมื่อมีข่าวดีก็มาบอกกล่าวกันครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ